สวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Google นะครับ ซึ่งเป็นรายการใหม่ของช่อง 9 คุมพิเศษนะ รายการนี้เป็นรายการที่จะนำเสนอความรู้ ต่างๆนะครับ วันนี้จะมานำเสนอความรู้เรื่องพันท้ายนรสิงห์ครับ พันท้ายนรสิงห์ เข้ากี่พีเดียแล้ว กี่พีเดียเลย เราต้องไปดู สักครู่นะ พันท้ายนรสิงห์ ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ พันท้ายนรสิงห์เป็นนายท้ายเรือในสมัยพระเจ้าเสือหรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 8 นะ รัชกาลที่ 29 ของอยุธยานะครับ เป็นผู้มีชื่อเสียงเรื่องความซื่อสัตย์นะ ดูประวัติ เจ้าเสือสมเด็จพระเจ้าเอกชัยพระสมเด็จ ปากน้ำเมืองสาครบุรี ที่ตำบลโคกขามเป็นคลองคดเคี้ยวมากเลยนะครับ นรสิงห์ได้ทำแล้ว กิ่งไม้หักลง ได้กระโดดขึ้น โขนเรือ เกิด3 ครั้ง ครั้งแรกพระเจ้าเสืออภัยโทษ ครั้งที่สองรับสั่งให้สร้างรูปปั้นปลอม สั่งให้ประหารชีวิตจริงๆ ตามคำขอนะแล้วสร้างศาลไม้ขนาดเล็กๆ เป็นศาลไม้ในสมัยปัจจุบัน หลังคามุงกระเบื้อง ดินเผา หางบนพื้นเสาเป็นไม้ยกชั้น2ชั้น มีเสารองรับ6เสานะครับ ภายหลังพระเจ้าเสือได้ทรงให้พญาราชสงครามคุมไพร่พลจำนวน 3,000 ให้มาขุดคลองลัดคลองโคตรขำที่โคตรเคี้ยวออกบริเวณแม่น้ำ ท่าจีน กว้าง5 วาลึก6 ศอกสร้างเสร็จในเจ้าอยู่หัวท้ายสระ พุทธศักราช 2252 พระราชาคลองนี้คลองสนามชัยมาได้เป็นคลองมหาชัย ชื่อมหาชัยกองถ่าน เรื่องของด่าน สืบทอด สวัสดีของความซื่อสัตย์รักษากฎระเบียบ บ้านพันท้ายนรสิงห์ตำบลพันท้ายนรสิงห์นะครับ ประกาศขึ้นเป็นโบราณสถานของชาติ 4 มกราคม 2498 กรมศิลปากร ได้จัด สร้างศาลพันท้ายนรสิงห์ขึ้น อนุสาวรีย์พันท้ายนรสิงห์ จะอ่านเอานะครับ แข่งขันมวยไทย เป็นแล้วก็มาเป็นละครภาพยนตร์ละครทีวี ผมก็บอกไทยนะว่าหนังสือการ์ตูนนะ ช่องนี้ก็เป็นรูปแบบการนำเสนอครับ ช่องนี้เป็นปี ช่องที่2เป็นปีนะครับช่อง3เป็นพันท้ายนรสิงห์ช่องที่4เป็นนอน ช่องที่5เป็นพระเจ้าเสือแล้วใครเล่น อะไรนะครับ ดู เรื่องช้าๆครับ ถ้าอ่านไม่ทันก็พอสเอานะครับ
ไปนั่งก้มอะไรตรงนั้นอ่ะ ตามกินแล้ว
แต่ละครเวทีครับกับภาพยนตร์ ก็นี้ก็ตามปก ปี58ยาว20 ตอน แล้วออกอากาศ แล้วเราสิ่งและตัดต่อไปฉายเป็นภาพยนตร์ ออกมาช่อง3แล้วก็ ออกโมโน29นะครับ ไม่สามารถออกได้ก็ไปออกเวิร์กพอยต์นะครับ เพลง อินเดีย โอเคครับก็จบนะ โอเคครับวันนี้ก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ